พ่อหนานชาญนะครับนามสกุลอุทธิยะเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดลำปางก็ปัจจุบันเนี่ยประเด็นในการขับเคลื่อนเหล้าก็คือ ขับเคลื่อนในเรื่องของ งานศพปลอดเหล้าเนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะว่าทำพอเริ่มจากงานงานศพปลอดเหล้านะครับ แล้วก็ทำประเด็นก็คือเรื่องของงานบุญประเพณีปลอดเหล้า จริงๆป่อบ่ได้เงอะบ่ได้เริ่มจากจากการการงดเหล้าเลยทีเดียว เริ่มจริงๆอ่ะป่อเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยหับทุนของสกวก็ได้ทุนสนับสนุนจากสกวมาทำวิจัยท้องถิ่นประเด็นเรื่องการจัดการหนี้สินซึ่งตอนนั้นเนี่ยป่อเองก็ถือว่าเป็นคนกินเหล้าตัวยงนะครับก็คือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เป็นประธานบริหารอบต.ซึ่งเราเป็นปัจจัยในการเชื่อมแล้วก็หาเสียงสักพักหนึ่งเนี่ยประเด็นในเรื่องของหนี้สินมันก็ส่งผลเป็นรูปธรรมที่จะต้องช่วยกันแก้ไขก็คือ ในหมู่บ้านเนี่ยอีป่อคนหนึ่งซึ่งหับใบเตือนคนบ้านเฮาเป็นหนี้เป็นสินถึงขั้นว่าต้องต้องผูกคอตายเนี่ย ก็เป็นปัญหาที่ชุมชนได้ยิบยกขึ้นมาแล้วก็หาทางออกด้วยการขอทุนสนับสนุนทุนวิจัยจากสกวมาทำวิจัยเรื่องหนี้สิน เครื่องมืองานวิจัยตอนนั้นเนี่ยนะครับที่เฮาเฮายิบขึ้นมาใจมีความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของบัญชีครัวเรือนเฮาใจบัญชีครัวเรือนเนี่ยนะครับจดทุกอย่างที่เฮาจ่ายออกไปแล้วก็เอ่อเฮาก็บันทึกทุกอย่างที่เฮาเฮาได้รับมา ซึ่งปรากฏว่า หนึ่งในเงื่อนไขของการก่อเกิดหนี้สินเนี่ย ก็คือเฮาพุ่งเป้าไปตี สินค้าที่บ่มีความจำเป็นก็คือสินค้าฟุ่มเฟือย เช่น เหล้าบุหรี่แล้วก็ รวมถึงเบียร์ตัวนะครับตัดนี่จะหันได้ว่าปัจจัยในการที่เนี่ยก่อเกิดหนี้สินเนี่ย เหล้าเนี่ยเป็นประเด็นหลัก พอได้ข้อมูลแล้วเนี่ยมันก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับไอ้ขั้นที่เขาจะไปให้คนอื่นปฏิบัติเนี่ยป่อก็เลยเอาตัวเก่านี่แหละเป็นนักวิจัยแล้วก็เป็นหนูทดลองตัวนะครับสิ่งหนึ่งที่ป่อหันในบัญชีครัวเรือนก็คือ ในเรื่องของของเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นรายจ่ายที่สำคัญและเป็นรายจ่ายที่หลักๆถ้าจะให้ รายจ่ายเรื่องเหล้าเนี่ยมันลดลงเนี่ยเราต้องลองกับตัวเก่าก่อนนะครับ พอปีสี่สี่เนี่ยปอก็เลิกเหล้านะครับเลิกครั้งเดียวนะครับมามีครั้งที่หนึ่งที่สองที่สาม ปอก็บอกว่าปอจะเลิกเหล้าในวันเกิดแม่เนี่ยซึ่งปอเชื่อว่าเปิ้นก็คงบ่เชื่อสักเท่าใด อ่าพอหลังจากฮือคำมั่นสัญญากับเปิ้นแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนั้นนะครับสองกรกฎาคม อ่าสี่สี่เนี่ยปอก็เลิกเหล้าด้วยสิ้นเชิง แล้วก็หลังจากเลิกเหล้าเนี่ย ชีวิตมันก็ดีขึ้นเนาะ อ่ามันได้มาหลายอย่างนอกจากเขาจะลดรายจ่ายแล้วเนี่ยอ่ามันยังเขามีสติขึ้นแล้วก็คิดอย่างมันรอบด้านขึ้น ก็มีโอกาสได้เจอกับคุณสาครกระจายนะครับซึ่งทำงานเครือข่ายงดเหล้ามาทำอยู่นะครับก็ไปห่วมกับสาครกระจายนะครับในเรื่องของการทำเรื่องเหล้าเพราะว่าปอหันละว่าเหล้าเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักในเรื่องของการเนี่ยคนในสังคมเนี่ยหนึ่งก็คือในเรื่องของอ่าเป็นหนี้เป็นสินมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นที่บ่จำเป็น สองก็คือเรื่องสุขภาพนะครับทางสังคมนะครับคนกินเหล้าเนี่ยก็ถูกตาหน้าว่าเป็นขี้เหล้าเนี่ย อ่ามิติทางวัฒนธรรมเวลาเขาเมาแล้วเนี่ยเขามักจะแสดงออกในทางที่ผิดเพี้ยนไปจากที่คนปกติเขาทำเนี่ย มันก็มีชุดความหู้อยู่ชุดความหู้อยู่ชุดหนึ่งจากงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น ในเครือข่ายงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นได้ทำสำเร็จก็คือลุงอินแก้วเรือนปานัน เอาเอากระบวนการงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเนี่ยไปแก้ไขในเรื่องของ การจัดระเบียบสังคมด้วยการงดเหล้าในงานศพนะครับที่บ้านดงตำบลนายางอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางปอหันว่าเออ ถ้า ถ้างานศพของคนลำปางเนี่ยมันบ่มีเรื่องเล่าเรื่องยาอย่างต่างๆมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี วางขั้นตอนในการขยายไว้น่ะสองสามขั้นตอนก็คือหนึ่งขยายจากหมู่บ้านเป็นตำบลนะครับก็คือบ้านดงเนี่ยอยู่ในตำบลนายางอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางเนี่ยอย่างน้อยขั้นตอนที่หนึ่งต้องขยายระดับตำบลขึ้นได้ก่อนอาศัยกลไก ของท้องที่ก็คือกำนันโรดอุดกันท้านะครับท่านเป็นคนริเริ่มที่จะขยายเอาประเด็นในเรื่องของงานศพปลอดเหล้าเนี่ยเข้าสู่ตำบล พอทำระดับตำบลได้จังหวะที่เราได้ทุนจากสคลนะครับมาทำเรื่องงานศพปลอดเหล้าเนี่ยซึ่งตั้งแต่นั้นมาเนี่ยปอก็ขยาย จากตำบลนายางเนี่ยไปเป็นอำเภอสบปราบเพราะอำเภอสบปราบเป็นอำเภอน้อยมีสี่ตำบลนะครับแล้วก็อาศัย ท่านปลัดแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับซึ่งตอนนั้นตึงปลัดตึงนายอำเภอเนี่ยก็หันดีหันงามตัวนะครับ ปลัดตอนนั้นน่ะ ที่เข้ามาทำงานกับปอก็คือท่านปลัดวิสิตนะครับนายอำเภอตอนนั้นจะเป็นนายอำเภอศรีโรจน์นิมมานพัชรินนะครับซึ่งท่านก็เอางานเนี่ยไปขับเคลื่อนในระดับอำเภอจนประกาศเป็นอำเภองดเหล้าซึ่งหลังจากนั้นปอก็ขยายระดับจังหวัดต่อนะครับทุกพื้นที่นะครับในในจังหวัดลำปางตอนนั้นนะรองผู้ว่าจังหวัดลำปางก็คือท่านสามารถลอยฟ้านะครับก็ก็ฮับเรื่องนี้ มาขับเคลื่อนในระดับจังหวัดจนกระทั่งเขาสามารถประกาศเป็นอำเภองดเหล้าได้ทำอำเภอหนึ่งก็คืออำเภองาว จังหวัดลำปางซึ่งค่อนข้างเป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ ประเด็นของ งานงดเหล้างานศพก็ติดกระแสซึ่งปัจจุบันเนี่ยไปที่ไหนใครๆก็คงจัก งานงดเหล้าในงานศพไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานก็เอาเรื่องของงดเหล้าในงานศพเนี่ยไปขับเคลื่อนซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าถ้าเขานับมูลค่าของ ของเออการสูญเสีย การเลี้ยงเราในงานศพเนี่ยเพราะว่าถ้าเก็บข้อมูลดีๆแต่เสียดายเขาไม่ได้เก็บทุกภาคเนาะ ปีหนึ่งปีหนึ่งอ่ะน่าจะมีมูลค่ามหาศาลนะครับกับการลดรายจ่ายในงานศพเพราะเฉพาะบ้านดงบ้านเดียวเนี่ยปรากฏว่าก่อนทำวิจัย เรื่องงดเหล้าในงานศพเนี่ย แต่ละศพเนี่ยกติเกยเสียงเอินศีรษะห้าหมื่นถึงแสนเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันลดลงมานะครับแต่ก่อนคนจะถามกันเวลามีงานศพก็จะถามกันว่าเออซ้อมต่อได้เนี่ยงานเนี่ยนะครับก็ซ้อมไปคนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแต่ปัจจุบันหลังจากเขาทำเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยคนก็จะเปลี่ยนคำถามก็จะถามว่าเอ๊ะงานนี่เหลือต่อใดนะครับซึ่งบางคนเนี่ยถึงขั้นตีเหลือเงินไปซื้อรถถงรถไถมามาดำเนินชีวิตเนี่ยชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่างๆ พื้นที่จังหวัดลำปางในเรื่องของงานศพปลอดเหล้าเนี่ย อำเภอรอบนอกเนี่ยแทบจะทุกพื้นที่ มีการมีการอู้ถึงเรื่องนี้นะครับอย่างเข้มข้นในระยะต้นๆเนี่ยระยะของสองสามปีแรกที่เขาทำเนี่ยเพราะว่า บนโต๊ะที่มีการกินข้าวกินน้ำอย่างต่างๆเนี่ยบ่มีเหล้ามียาที่จะขึ้นโต๊ะเลยแต่ก่อนเนี่ยงานศพเนี่ยมันได้แตกต่างจากงานกินเลี้ยงแต่งงานน่ะก็คือเลี้ยงกันตามปกติอย่างต่างๆเนี่ยแต่ว่าหลังจากเขาขับเคลื่อนเรื่องงานศพปลอดเหล้าเนี่ยนะครับก็ รวมถึงกลายเป็นกระแสเนี่ยมันก็เนี่ยคือเราเนี่ย บ่มีขึ้นในในโต๊ะนะครับในโต๊ะอาหารที่เขากินข้าวอย่างต่างๆแต่ว่า ความเข้มข้นของมันเนี่ยมันก็จะมีหลายระดับนะครับ บางพื้นที่เนี่ย งดไปเลยก็มีนะครับโดยเฉพาะอำเภอสองอำเภอที่เขาเขาประกาศ ในในสองปีสามปีแรกก็คืออำเภอสบปราบแล้วก็อำเภองาวนะครับซึ่ง จะบ่มีการเลี้ยงเหล้าแล้วก็มีการ สแกนกันโดยที่ มีการประเมินไข่ก็คือผู้นำบ้านนี่ไปประเมินผู้นำตำบลนี่ไปประเมินตำบลนั่นนะครับซึ่งนายอำเภอศรีโรจน์มันก็วางไว้จัดดีว่าบ่ฮึประเมินตัวเก่าก็คือตำบลอื่นมาประเมินตัวเก่าแล้วก็ ประกาศเป็นตำบลตำบลไปนะครับแล้วก็ไอ้ ส่วนอำเภองาวเนี่ยเขาจะใจวิธีทำวิธีคือใจวิธีสมัครใจ นะครับเขาบ่ได้บ่ได้บังคับแล้วก็บ่ได้ใจมติของประชาคมในเรื่องของ ทำเรื่องงดเหล้างานศพอำเภองาวเนี่ยก็คือลงทำเวทีแล้วก็ฮือ ฮือชุมชนที่เข้ามาร่วมเวทีประชาคมเนี่ยได้สมัครนะครับ มีใบสมัครคือหลังจาก สมัครแล้วเนี่ยเขาก็จะมีป้ายไปติดนะครับว่า หลังคาเรือนเนี่ยนะครับเป็นเข้าโครงการงดเหล้าในงานศพเพราะฉะนั้นป้ายก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่า เวลาเปิ่นมีงานศพเนี่ยก็บ่ต้องไปถามหาเหล้าเปิ่นพอเปิ่นเข้าร่วมโครงการแต่แต่เขาก็ยังฮือโอกาสคนที่ที่เปิ่นยังบ่เข้าร่วมโครงการนะครับเวลาเปิ่นมีงานศพเปิ่นจะเลี้ยงเขาก็บอกว่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายมาเนี่ยพอ พอครัวเรือนหรือว่าช่วย ที่เปิ่นบ่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเปิ่นมีงานศพเปิ่นบ่เลี้ยงแล้วสตังค์เปิ่นเหลือนะครับ จัดงานศพแล้วมีสตังค์เหลือบ่ได้ซ่อมบ่ได้บ่ได้ขาดทุนอย่างต่างๆเนี่ยมันก็เนี่ยคือคนที่เลี้ยงอยู่เนี่ยก็ เริ่มหันประโยชน์แล้วก็เลิกแล้วก็เข้าร่วมโครงการทยอยเข้าร่วมโครงการซึ่งตอนนั้นนะปว่าได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ปัญหาก็คือ สิ่งที่เขาเจอปัญหาก็คือ ชุมชนเมืองที่มันบ่สามารถจะทำเวทีประชาคมได้ แล้วก็ ความเป็น ครัวเรือนปัจเจกที่บ่ค่อยมาสุงสิงกับกันบ่ได้มา ร่วมประชุมอย่างต่างๆเนี่ย ชุมชนเมืองเนี่ยจะนักจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการเลี้ยงอยู่พอเชื่อว่ายังมีการเลี้ยงอยู่นะครับบางบางพื้นที่บางบางที่บางบางแห่งแต่เป็นตีหน้าตีตีหน้ายินดีว่า ถึงแม้ว่า เฮาผ่านมาเมินเนี่ยบางพื้นที่ก็ยังคงรักษาในเรื่องของงานศพปลอดเหล้าไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นสามารถทำงานศพปลอดเหล้าเป็นรูปธรรมได้นะครับถึงแม้มันจะบัดเต็มพื้นที่แต่เขาก็ถือว่าเขาได้ลดการดื่มการกินในงานศพเนี่ยได้หนักพอสมควรนะครับสำหรับการทำงาน ทิศทางในการทำงานในอนาคตเนี่ยพ่อก็จะปรับตามสภาวะของการเปลี่ยนแปลงก็คือ สังคมมันเป็นพลวัตเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยิ่งยุคนี้ ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่เป็นว่าเนี่ยครับก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไว้ ก็เลยว่าสถานการณ์เนี่ยบางทีเนี่ยเฮามุ่งเน้นไปที่การสร้างตัวตนคนงดเหล้ามันชัดเจนก็คือมุ่งเน้นไปที่จัดตั้งเป็นชมรมคนลดละเลิกเหล้าในแต่ละพื้นที่แล้วก็ทิศทางการทำงานเนี่ยนอกจากงานบุญเขาก็จะไปงานตีมันเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งวันนี้ ปอว่า เรื่องแรกที่ปอจะต้องทำก็คืออ่าเรื่องเหล้าเนี่ยปัจจัยเรื่องของคนหัวใจหินหัวใจเพชรอย่างเดียวมันจะต้องมีเครือข่าย มีทั้งพระสงฆ์มีทั้งครูโรงเรียนมีทั้งหมออนามัยซึ่งเป็นองค์กรหลักในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเขามาแพ็กทีมแล้วก็หนุนเสริมชมรมคือมีทิศทางในการทำงานตีตันกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงได้อ่าแล้วก็ทำอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ปอได้วางไว้ก็คืออ่าเขาจะ ทำงานเรื่องเล่าเนี่ยควบคู่ไปกับงานที่ปอทำก็คือเรื่องของการสร้างสวัสดิการจาก ป่าชุมชนนะคือ ทำเรื่องป่าการพื้นภูป่าแล้วก็เนี่ยป่าชุมชนเนี่ยเป็นสวัสดิการที่คนคนลดละเลิกเหล้าแล้วก็คนเล็กคนน้อยในชุมชนสามารถที่จะเข้าถึงและไปใจประโยชน์แล้วก็อาศัย ป่าเนี่ยตึงตึงตึงตางตรงและตางอ้อมนะครับในการ ดำเนินชีวิตของเปิ้นเพราะฉะนั้น นอกจากจะได้กับตัวเปิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการชะลอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศแล้วก็ภาวะโลกร้อนซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงนะครับของของสังคมไทยได้ในในที่สุดครับผมหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยปอเชื่อว่าประเด็นเรื่องเหล้าเนี่ยจะเป็นปัจจัยเป็นเรื่องที่ปกติของคนในชุมชนปออยากจะให้คนในชุมชนเนี่ยหันเหล้าเนี่ยปัจจัยเรื่องของของของการกินการดื่มที่ปกติแต่มันเป็นการที่เหล้ามันเป็นตัวที่ทำร้ายนะครับถึงเรื่องของ ส่งผลกระทบถึงในเรื่องเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นนะ ทุกพื้นที่ที่ทำงานกับป่อเนี่ยก็จะเป็นเป็นชุมชนที่สามารถที่จะเป็นชุมชนที่เป็นห้องว่า ชุมชนสุขภาวะ ที่ปลอดเหล้ามีอาชีพมีงานทำแล้วก็มีรายได้แล้วก็อยู่อย่างอย่างด้วยกันอย่างปกติสุขอันนี้คือความคาดหวังของป่อในอนาคต